بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มา ร่วมนำเสนอหะดีษนะครับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับใน ก่อนที่จะละศีลอดนะครับ วันนี้จะเสนอหะดีษนะครับที่เกี่ยวกับ การตักวาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ อันนบีซัร จุนจุนดูบิบนีจุนาดะวะบิอับ ดิลเราะห์มานมุอาซบิลญะบัลรฎิยัลลอฮุอันฮุ อันฮุมาอันอันอันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ซึ่งหะดีษตัวนี้มีรายงานจากท่านนบีซัร จุนดุบบินจุนาดะ และอบีอับดุลเราะห์มานมุอาซบินญะบัลนะครับ รฎิยัลลอฮุอันฮุมา ครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิตตะกิลละฮัยซุมากุนตะครับจงตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ที่ใดนะครับ ฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้เราได้มีการตักวาต่ออัลลอฮ์ นะครับในทุกๆการงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่เกี่ยวกับการ อิบาดะห์นะครับเพราะการตักวาก็คือการยำเกรง นะครับก็คืออันตัฟอะลามาอะมะรกัลลอฮุบิอิคลาศลิลลาห์นะครับก็คือการปฏิบัติ ตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้นะครับ ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความอิคลาส นะครับวัตติบาอัลลิรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอันตัตรุกะมานะฮัลลอฮุอันฮุอิมติซาลันลินะฮิลลาห์ นะครับและก็ละเลิกนะครับ ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามนะครับ นะปฏิบัติตามอัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเราก็ต้องละเลิก นะครับฉะนั้นการตักวาต่ออัลลอฮ์ตะอาลานั้นนะครับในเรื่องของการทำอิบาดัตนะการละหมาดนะครับ เราละหมาด นะครับ เราละหมาด รุกลละหมาดชูรูตการละหมาดนะครับการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดนั้นอยู่ในในในเรื่องราวที่มีการตักวาทั้งสิ้น นะครับในเรื่องของการจ่ายซะกาตนะครับเราตักวาในการจ่ายซะกาตก็คือเมื่อเรามีสมบัตินะครับ นะ ริสกีที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรามานะครับเราก็ต้อง บริจาค นะครับถ้าเราไม่มีซะกาตเราก็จะมีการการทำซอดาเกาะห์ นะครับการออกซะกาตนั้นก็คือเป็นการรักษานะครับ สมบัติของเรานะครับทำให้สมบัติของเรานั้นมีความบริสุทธิ์นะครับมีความสะอาด จากสิ่งเปื้อนทั้งหลาย นะครับฉะนั้นใครที่ไม่จ่ายซะกาตนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ ไม่รับรองเขาในวันอาคิเราะห์นะครับเผลอๆอาจจะเป็นการนะสมบัติของเขาที่ไม่จ่ายซะกาตนั้นจะ กลายมาเป็นงูที่จะรัดคอเขา นะครับฉะนั้นเราอย่าลืมนะครับในริสกีที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรามานั้นไม่ใช่ของเรานะครับ ทั้งหมด นะไม่ใช่ของเราทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นของคนลำบากยากจนนะครับ เมื่อถึงนิซอบนะไม่ว่าจะเป็นซะกาตทองนะครับซะกาต ปศุสัตว์เอ่ยนะครับซะกาตร้านค้าเอ่ยการทำธุรกิจเอ่ยนะครับทุกอย่างนั้นต้องออกซะกาต นะครับ แล้วก็การถือศีลอดของเราก็เช่นเดียวกัน นะครับให้เราตักวาให้เยอะๆนะครับการถือศีลอดที่แท้จริงก็คือการถือศีลอดจาก การกินการดื่มนะครับการที่เรานั้นนะ ถือศีลอดภายนอกและก็จิตใจของเรานะครับเราอย่าได้มีการพูดนะเรื่องราวที่ไม่ ไม่พึงประสงค์นะครับนะเรื่องราวที่ไม่ฮาลาลนะครับเป็นการนินทาการใส่ร้ายป้ายสีเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับนะฉะนั้นเราต้องถือศีลอดนะครับ ที่แท้จริงก็คือการถือในสิ่งที่ ฮารอม นะครับ นะ แล้วก็การตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องของการ เรื่องของการเปิดเอารัตเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเราก็ต้องตักวานะครับสิ่งใดที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เราปิดเราก็ต้องปิด นะครับวัตติบะอัตตบิอัลซัยยะตุลฮะซะนะห์ นะครับวัตตบิอิสซะซัยยะตุลฮะซะนะตะตัมฮุฮา นะครับประการที่สองนะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้เรานั้น ได้ทำความดีให้เยอะๆนะครับหลังจากที่เราได้ทำความชั่วไปแล้วนะครับ เพราะทุกคนนั้นไม่พ้นไปจากการปฏิบัติ ความไม่ดีนะครับฉะนั้นการที่เราปฏิบัติไม่ดีนั้นเราต้องตาม นะตาม ตามกระทำนะครับในสิ่งที่ดีๆนะครับทำความดีนะครับหลังจากที่เราได้ทำความชั่วไปแล้ว นะครับนะ การละหมาดของเราก็จะลบล้างความชั่วนะครับการเดินไปมัสยิด นะครับนะทุกก้าวที่เราเดินไปมัสยิดนะครับเราก็ได้ลบล้างความชั่ว นะครับการซิกรุลลอฮ์นะครับก็เป็นการลบล้างความชั่วเช่นเดียวกัน นะครับ นะ วะคอลิกินนาซบิคุลุกินฮะซันนะครับแล้วก็ตรง ต้องมีมารยาทที่ดีงาม นะครับ มารยาทที่ดีงามกับใครละมุอามาละตินคอลิก นะ มุอามาละตัลคอลิกี นะครับ วันมาวันมุอามาละตัลคอลก นะก็คือการ การมีมารยาทกับพระผู้สร้างของเรา นะครับก็คือมารยาทต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เรานั้นไม่ชิริกต่ออัลลอฮ์ นะครับแล้วก็ปฏิบัติคุณงามความดีในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และตามแบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ วัลมุอามาละตุลคอลกี นะบิคุลุกินฮะซันและก็เราต้องมีมารยาท นะครับกับเพื่อนพี่น้องของเรานะครับพ่อแม่ของเราเอ่ยลูกของเรานะครับคู่ครองของเรา นะครับแล้วก็เพื่อนบ้านของเรา นะครับแล้วก็ ผู้ที่อุปถัมภ์ เรานะครับ ก็ต้องขอดุอานะครับทุกครั้งที่เขาให้ให้ให้ของนะครับให้ฮะดียะห์เอ่ยให้ ซะกาตเอ่ยเราก็ต้องกล่าวยาซากุมุลลอฮุค็อยรันนะครับ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีให้กับเขา นะประทานริสกีที่มีความบารอกัตให้กับเขานั่นคือมารยาท นะครับอย่างน้อยๆเราก็ต้องมีตอลากตุนวัชนะครับนะ ก็คือการ ใบมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนะเจอหน้ากันให้สลามกันจับมือกันนะครับถามไถ่กันในสิ่งที่ดีๆนะครับนะให้สลามให้อวยพรให้ซึ่งกันและกัน นะครับนั่นคือมารยาทนะครับยิ้มให้ซึ่งกันและกันเป็นซอดากอฮ์พี่น้อง นะครับฉะนั้นเราต้อง มีมารยาทกับ พี่น้องของเรานะครับนะนี่คือเป็น คำวะซียัต จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนะหะดีษนี้นะครับนบีวะซียัตไว้สามอย่างหนึ่งตักวาสองการทำความดีนะครับนะให้มากๆนะครับเพื่อลบล้างความชั่วนะครับแล้วก็การมีมารยาทที่ดีงามนะครับเราจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ ให้สวรรค์กับเรานะครับหะดีษนี้มีบันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซีเป็นหะดีษฮะซัน นะครับฉะนั้นอยากจะฝากกับพี่น้องนะครับเล็กๆน้อยๆกับ คำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำวะซียัตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับเรื่องของการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็ขอฝากคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์